สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง AutoNexus Reviews Welcome Back วันนี้ เรามีโอกาสพิเศษที่จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถกระบะที่ถือว่าเป็นการยกระดับครั้งใหญ่ที่สุดของปีนั่นก็คือ Mitsubishi Triton รุ่นปี 2026 ที่เพิ่งเปิดตัวไปสดๆร้อนๆกระบะคันนี้ ไม่ได้มาเพียงเพื่อเป็นรถใช้งานทั่วไปเท่านั้นแต่ยังถูกออกแบบมาเพื่อเป็นตัวแทนของความหรูหราเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่ทรงพลังจนเรียกได้ว่าเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวในตลาดรถกระบะระดับโลกเลยทีเดียว เริ่มกันที่การออกแบบภายนอก Mitsubishi Triton 2026 ถูกปรับดีไซน์ใหม่ทั้งหมดภายใต้แนวคิด Dynamic Shield ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Mitsubishi กระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์โฉบเฉี่ยวประดับด้วยโครเมียมเงางามตัดกับโทนสีดำมันเงาอย่างลงตัวไฟหน้าเลดทรงคมเข้มมาพร้อมกับ Daytime Running Light แบบ Signature Dial ที่ช่วยเสริมความดุดันและล้ำสมัยให้กับด้านหน้าตัวทั้งถูกออกแบบให้มีเส้นสายที่โค้งไหลลื่นตั้งแต่ด้านหน้าจรดด้านท้ายเสริมด้วยซุ้มล้อที่บึกบึนและล้ออัลลอยหลายก้านขนาดใหญ่ที่สะท้อนความเป็นพรีเมียมได้อย่างชัดเจน ด้านท้ายมาพร้อมไฟเลดทรงเรียวยาวที่ทันสมัยฝากระบะหลังออกแบบให้แข็งแรงและลงตัวกับกันชนท้ายที่เสริมโครเมียมให้ความรู้สึกหรูหราแต่ยังคงความดุดันสไตล์รถกระบะ เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารภายในจะพบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ Mitsubishi Triton 2026 ได้รับการออกแบบห้องโดยสารที่ผสมผสานความสปอร์ตและความหรูหราอย่างลงตัววัสดุที่ใช้ภายในห้องโดยสารเป็นหนังแท้คุณภาพสูงเดินตะเข็บอย่างประณีตแผงคอนโซลกลางติดตั้งจอ Infotainment ขนาดใหญ่ที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบนำทางและการเชื่อมต่อออนไลน์เต็มรูปแบบมาตรวัดดิจิทัลเต็มระบบแสดงผลคมชัดและสามารถปรับเปลี่ยนโหมดการแสดงผลได้ตามต้องการเบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าและเสริมระบบทำความร้อนและระบายอากาศ เบาะหลังออกแบบใหม่เพื่อให้พื้นที่กว้างขวางและนั่งสบายมากขึ้นพร้อมระบบปรับอากาศสำหรับผู้โดยสารด้านหลังทำให้การเดินทางทั้งใกล้และไกลเป็นไปอย่างผ่อนคลาย ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Mitsubishi Triton รุ่นใหม่นี้ก็จัดเต็มด้วยระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่สมัยใหม่ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมระบบเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วแปรผันอัตโนมัติระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนกล้องมองรอบคัน 360 องศาและเซ็นเซอร์รอบคันที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกสถานการณ์ มาถึงหัวใจหลักของการรีวิวสมรรถนะในการขับขี่ Mitsubishi Triton 2026 มาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบรุ่นใหม่ ที่ให้กำลังมากขึ้นและประหยัดน้ำมันยิ่งกว่าเดิม เครื่องยนต์ขนาด 2.4 ลิตรเทอร์โบชาร์จให้พละกำลังสูงสุดกว่า 200 แรงม้า และแรงบิดมหาศาลที่ตอบสนองได้อย่างฉับไว จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและต่อเนื่องระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Super Select 4WD2 ที่ขึ้นชื่อของ Mitsubishi ยังคงอยู่และถูกปรับปรุงให้ทำงานได้ดียิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นการขับขี่บนถนนเรียบทางลุย หรือการบรรทุกหนักไทรทันใหม่ก็สามารถรับมือได้อย่างมั่นใจระบบกันสะเทือน ก็ได้รับการปรับแต่งใหม่ ให้มีความนุ่มนวลมากขึ้น แต่ยังคงความมั่นคงในการควบคุม สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือ Triton 2026 ไม่ได้เป็นเพียงรถที่ตอบโจทย์ด้านการใช้งานเท่านั้น แต่ยังเน้นความเป็นรถหรูสำหรับครอบครัว หรือผู้บริหารที่ต้องการความสมดุลระหว่างการทำงานและการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนไปทำให้รถกระบะ ต้องมีความอเนกประสงค์มากกว่าเดิมและมิตซูบิชิก็เข้าใจจุดนี้ได้อย่างดี ในส่วนของราคา MitsubishiTriton 2026 เปิดตัวด้วยราคาที่ถือว่าแข่งขันได้ในตลาดเมื่อเทียบกับคู่แข่งรายใหญ่ราคาจำหน่ายเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 950,000 บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น และขยับไปจนถึงกว่า 1,300,000 บาทสำหรับรุ่นท็อปที่มาพร้อมออปชั่นจัดเต็มทั้งระบบความปลอดภัยขั้นสูงชุดแต่งพรีเมียมและอุปกรณ์อำนวยความสะดวกที่ครบครันถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้กลับมาโดยเฉพาะงานดีไซน์ใหม่ที่หรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัย กล่าวโดยสรุป Mitsubishi Triton 2026 เป็นรถกระบะที่ก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ภายนอกที่ดุดันหรูหราภายในที่ให้ความรู้สึกสบายเหมือนนั่งอยู่ในรถ SUV ระดับพรีเมียมสมรรถนะที่ตอบสนองทั้งงานหนักและการขับขี่ในชีวิตประจำวันรวมถึงราคาที่สมเหตุสมผลทำให้ Triton รุ่นใหม่นี้เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าจับตามองที่สุดในปี 2026 อย่างแท้จริง หากคุณกำลังมองหารถกระบะที่ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือทำงาน แต่ยังเป็นรถคู่ใจที่สะท้อนรสนิยมและความล้ำสมัย Mitsubishi Triton 2026 คือคำตอบที่ครบถ้วนแน่นอน และนี่ก็คือรีวิวทั้งหมดจากช่อง AutoNexus Reviews Welcome Back หากเพื่อนๆชื่นชอบการรีวิวในครั้งนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์รีวิวรถใหม่ๆ ที่เราจะนำมาฝากกันอีกเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ